เสียดายนะ คนที่ สร้างเสน่ห์ไม่เป็นอ่ะมันเหมือนเราโยนได้เพชรมาก้อนหนึ่งอ่ะ แต่ไม่ได้เจียระไนให้มันเป็นน้ำร้อยอ่ะ ยังเป็นแบบเพชรขมุกขมัวอยู่อ่ะเพราะว่าอะไรขัดเกลาเจียระไนเพชรในตัวเราไม่เป็นน่าเสียดาย บางคนอ่ะที่ครูบอกว่าน่าเสียดายเพราะอะไรบางคนอ่ะครูเจอนะในทั้งในสังคมหรือบางลูกศิษย์ครูของครูก็มีคืออะไรสวยมาก แต่พูดจามาทีนึงครูตกใจเลยโอ้คืออะไรคะความสวยมันไม่ใช่สิ่งมัดใจอ่ะเคยเห็นไหมคนที่เจ้าชู้มาโหเป็นพ่อเสือ แล้วไปแต่งงานกับภรรยาที่ก็ไม่ได้สวยอ่ะแต่ภรรยาดันมีเสน่ห์เพราะเสน่ห์คือสิ่งมัดใจ ผู้ชายเป็นไงวิ่งล่าภรรยาคอเคลียร์กับภรรยามีลูก3คน4คนก็คอเคลียร์ก็รักก็หลงเพราะอะไรเพราะภรรยามีเสน่ห์เสน่ห์คือสิ่งที่ผู้ชายขาดไม่ได้ และไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนจะมีกัน เนาะเป็นแบบนี้